จัดแถว นิ่ง สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะนำนักเรียน มาทำการเรียนการสอนเกี่ยวกับแปลงเกษตรของเรานะคะ โดยจะพานักเรียนมารู้จักกับชื่อของ ผักในโรงเรียนของเรานะคะ แล้วก็ มีนักเรียนที่ แบ่งกลุ่มรับผิดชอบในฐานกิจกรรมในแปลงเกษตรของแต่ละคนอยู่แล้ว เดี๋ยวก็จะให้นักเรียนอธิบายฐานกิจกรรมของตัวเองให้เพื่อนฐานกลุ่มอื่นฟังด้วยค่ะ และก็ลำดับแรกเราก็มารู้จักชนิดผักในโรงเรียนของเราก่อนนะคะ ค่ะ ก็จะมี ต้นอะไรคะ
ลูกมัน
มะเขือเทศทีนี้ มะเขือของเราเนี่ยเขา ตอนนี้ก็มีดอกแล้วก็มีผลเล็กๆ ผลหนึ่งอยู่ข้างล่างใช่ไหมแล้วก็มะเขือเทศก็ยังไม่มีผลทีนี้กระถางต่อไปเห็นอะไรบ้างคะ
มะเขือกับต้นมะเขือเทศ
มะเขือเทศเหมือนเดิม แล้วก็อันต่อไปเห็นอะไรบ้าง สังเกต
เห็นมะเขือใหญ่
มะเขือใหญ่แล้วก็มะเขือยักษ์ของเราใช่ไหมแล้วก็ด้านหลังของนักเรียนนะคะมองไปที่ด้านหลังก็จะมี ถั่วฝักยาว ทีนี้ ถ้าครูให้เขียนคำว่าถั่วฝักยาวในกระดาษในสมุดของตัวเองนักเรียน ทุกคนจะเขียนได้ไหม
ได้
เขียนได้อ้าวทีนี้ลองสะกดให้คุณครูฟังหน่อยค่ะ ถั่วฝักยาวมีตัวอะไรบ้าง
ทอถุงแม่นากาศไม้เอกบอแหวน สเล
ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวฟอฝาฟอฝา
แม่
แม่อากาศกอไก่ เขาเป็นยังไง
ยาว
ยาวแล้วก็
ยาวครับยาว
เป็นวงรีใหญ่ยาว
ใหญ่ยาวอ้าวใหญ่ใหญ่ยาวๆมีลูกไหมตอนนี้บวบออกลูกหรือยัง
ยัง
ออกผลหรือยัง
ไม่เห็นเลย
ยังไม่ออกผลทีนี้เลื่อนลงไปข้างล่างของเรามีอีกข้างล่างของเราเขาหน้าตาเป็นยังไง ลูกของเขาที่เขาออกมา เราเคยกินไหม
เคยครับ
เคยกินลูกยังไงลูกกลมๆสีเปลือกแข็งสีเขียวใช่ไหม นี่แหละเขาเรียกว่าฟักหอมแล้วทีนี้เราไปเรียนรู้ฐานกิจกรรมของเราก็คืออยู่ข้างหลังของนักเรียนฐานเรียนรู้กิจกรรม ก็คืออะไรคะ
เห็ดนางฟ้า
เห็ดนางฟ้าของนักเรียน
นางฝอยครับเห็ดนางฝอยเห็ดนางฟ้า
ครับ วันนี้นะครับ คณะเรา ได้ออกมาสู่ สถานีเรียนรู้ของเราในภาคสนาม ซึ่งเป็นแปลงผัก นะครับ วันนี้ก็จะมา ปรับเปลี่ยน บรรยากาศ ซึ่งเห็นคณะเรากับคุณครูแล้วนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลย แล้วก็ตื่นเต้น นักเรียนก็มีความสุขในการเรียน เรา คำแต่ละคำที่เราเรียนรู้ไปคำแปลของมันเป็นรูปลักษณ์ที่เราสามารถสัมผัสได้ นะครับ ก็จะ วันนี้นะครับที่เราเรียนไป อาจจะ บางคนอาจจะไม่คล่องนะครับแต่คาดว่าคงจะจำ ได้ดีนะครับ ซึ่งในโอกาสต่อไปนะครับ เราก็จะไปเรียนรู้ในสถานี ของประมงซึ่งมีการเลี้ยงปลา ซึ่งมาปรับเปลี่ยนมาบูรณาการเข้ากับภาษาไทยของเรา แล้วเป็นการบ้านนะนักเรียนเราจะต้องไปเชื่อมโยงกับหลายๆภาษาหลายๆกลุ่มสาระอย่างเช่นภาษาอังกฤษนะครับวันนี้ เราเรียนเรื่องอะไรนะต้นอะไร บวบใช่ไหม เราต้องไปดูว่าบวบนี่ภาษาอังกฤษมันจะมาเชื่อมโยงยังไงกับ แปลว่ายังไง นะครับแต่ว่าสิ่งที่ครู ประทับใจมากที่สุดก็คือความสนุกสนานที่เราได้เรียนรู้ และสิ่งที่คาดหวังที่สุดก็คือพวกเราได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับสิ่งที่เราปลูกในโรงเรียนที่เราเรียนรู้ในโรงเรียนนะครับเราจะต้องไปขยายเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านของเรา ในชีวิตประจำวันของเรา นะครับสิ่งไหนที่เราสามารถ ปลูกได้สิ่งไหนที่เราสามารถ ทำเองได้นะครับเราไม่ต้องไปซื้อหา นะครับ เมื่อเราเกิดจากการกระทำของเราเองนะครับ สิ่งนี้แหละครับสิ่งที่เราต้องการที่สุด เรียนรู้ เรารู้บวบเฉยๆแต่เราไม่เคยไปทำเราไม่ขยายผลต่อก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับโครงการ ที่มหาลัย ราชภัฏอุดรธานีนะครับที่จะมาพัฒนาในด้านของ กลุ่มสาระภาษาไทย นะครับไม่ใช่ภาษาไทยอย่างเดียว ท่านก็ยังเชื่อมโยงให้เข้ากับ วิชาอื่น นะครับที่จะให้พวกเราได้พัฒนาตัวเอง นะ นักเรียนวันนี้ มีความสุขไหม
มีครับ
สัญลักษณ์มีความสุขยังไงเนาะ เอาเมื่อกี้ใครนะใครนำเมื่อกี้เนี่ย ใครนำว่าอะไร อะไรนะ ก่อนจะถ่ายรูปว่า ฟันอะไรข้าวโพดเลยนะ เอาพร้อมกันหน่อย3 4 ปุ๊บ โอ้ยความสุขอยู่ในใจใช่ไหม ความสุขอยู่ในใจทุกคน นึกถึงแล้วก็ยิ้มไม่อยากจะพูดเปล่งเสียงออกมานะครับ ครับต้องขอบคุณเจ้าของโครงการนะครับที่พัฒนาการเรียนรู้ของคุณครูและก็นักเรียนวันนี้ครับขอบคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ